เนื้อแห้ง
เนี่ยอย่างอย่างเงี้ยมันจะอย่างแห้ง
คล้ายคล้ายๆหงไทยเนาะ
เอ่อก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
อ่า
อันนี้อันนี้เป็นเนื้อมัน
พวกอย่างนี้ขวดเท่าไหร่อะครับ
อันนี้สามจุดเก้าบาท
อ่า
อืม หอม
หอม
อืม
เอ่อหอม
หอมมันตะไคร้อ่ะ
หอมทนหอมนานหอมเป็นปีที่มีอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทองแล้วก็เราก็มาขยายเป็นชาติพันธุ์อันนี้เป็นสินค้าลิขสิทธิ์เป็นผลิตภัณฑ์ของอพท
หอม อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ของหน่วยงานที่
อ๋อ
อืม
ที่เราคิดค้นขึ้นมา
คืออย่างเงี้ยเราซื้ออย่างเงี้ยนะ
เขาใส่เป็นหัวโต
อืม
เออเป็นของฝากอะไรทั้ง
อืม
ถุง
เราเรียก
นั้นนะ
ฝาก
ว่าคือเมื่อก่อนนี้เราเรียกหัวโตทวาราวดีอู่ทองเพราะมีที่มา
เออ
อ๋อ
ที่ไป ทีนี้พอ หมุนเนาะเปลี่ยนได้เพราะว่าเข้าไปข้างในตรงในผู้หางนาคนะ เขาจะเห็นก้อนหินต่างๆที่เป็น มีเปลือกหอยเป็นลักษณะคราบน้ำทะเลสถานพิพิธภัณฑ์ปิดสำคัญเมื่อพันสี่ร้อยกว่าปี
ปิดกันเมื่อกี้
ตรงนี้พันสี่ร้อยกว่าปี
เป็นคนแท้
ใช่คนแคระเนี่ยเนี่ยมือเขาจะสั้นๆนะเท้าอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
แต่
อืม
หน้าตาปกติจะมือสั้นๆเพราะว่าคนแคระเนี่ยอยู่ที่ไหนที่นั่นเป็น ความอุดมสมบูรณ์ แล้วเราบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีมั่งคั่งและร่ำรวยเราก็นำอัตลักษณ์ของคนแคระเนี่ย มาปั้นเป็นตุ๊กตาหัวโตทวาราวดีอู่ทองเนี่ยนี่คือผู้หญิง
อ๋อ
นี่คือผู้ชายที่ตัวรูปนั้นจะมี
อืม
เนี่ยเรียกทำไมแพงจริงก็มันปั้นทีละตัวกว่าจะได้ขั้นตอนนี้มันห้า
อ๋อ
ปั้นดินแล้วเอาไปเอาไปเอาไปเผา
ชั้น อันนี้ไม่ได้เผาอันนี้เราทำเป็นลักษณะของดินเผาเพราะว่าของดั้งเดิมที่อยู่ในนี้ทำการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ด้วย เป็นงาน ดี ไอ วาย นี่คนเวลามาถึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็จะได้มาทำเนี่ยนี่ท่าน
อืม
อ๋
รัฐมนตรีก็มาทำ
อ๋อมาทำด้วย
อมาทำมาทำกัน
มาทำมาทำได้มาทำด้วยมาตั้งแต่ได้เริ่มเรียนรู้ว่าสมุนไพรมีอะไรบ้างมีคุณสมบัติยังไงก็ได้มา <coughs> หั่นสับตำซอยปรุง แล้วก็มาบรรจุแล้วก็แต่งหน้าตุ๊กตาเป็นตัวเดียวในโลกของคุณเอากลับบ้านไป
อืม
นี่แล้วก็ เป็นเป็นขยายออกมาเป็นชาติพันธุ์ต่างๆเป็นลาวโซ่งลาวข้างลาวเวียง เป็นน้องจุกน้องแกละ
นี่ไงเคยหมด อ่า
นะคะเราแปลงออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ
อืมเห็นไหม
นี่หัวโตหน่อย
คือว่าเป็นคน
อืมน่ารักน่ารักทั้งนั้นล่ะ
คนคนทวาราวด
อ่า
เอาตัวีไหนอ่ะอันนี้
นะตาโปนๆ
สมัย
โตหน่อย
จมูก
ก่อน
นี่เล็กหน่อย
หนาๆใช่ใส่เครื่องประดับ
อ่า
อะไรก็น่ารักหมดอะ
เยอะๆหรือใส่ต่างหูใหญ่ๆเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่
อย่างเงี้ย
อืม
นี่ก็น่ารัก
มันมีที่มาที่ไป
เนี่ย
ตัวเองฝากเขาเหรอ
อะค่ะ
อืม
ที่มาที่ไป
เก็บไว้เอง
นะ
อืม
นี่ก็นี่ก็น่ารัก นี่ นี่มีหัวจุก
น่ารักทั้งนั้นน่ะ
ชอบตัวไหนล่ะคะ
ตัวไหนก็ได้ค่ะ
ตอนนี้ดีกว่า
ตัวนี้น้ำมันน้อย ตัวนี้
ได้
ไหนอ่ะ
น้ำมันเยอะนะคะ
ได้ค่ะ
อืม
น้องจุกค่ะ
นี่เอา
ชาวนาผู้หญิง ชาวนาผู้ชาย
เอาเป็นครอบครัวเหรอ
ชอบตัวนี้ใช่ไหม
อ่านี่เป็น
อืม
ชอบตัวนี้ใช่ไหม
ครอบครัว ชาวนาผู้หญิงชาวนาผู้ชาย
อันนี้ต้องเอาไปตั้งโชว์แล้วล่ะ
แล้วก็จะมีน้องควาย
น้องควาย
ถ้ามีน้องจุกน้องแกละ
อื
อันนี้ประตูเอาเหรอตัวนี้
ม
อะไรยังไม่ได้เอาเลยเขามาให้ดู
เลือกมาเลยค่ะไม่เป็นไรเรากี่ตัวก็ได้
ใคร
ไม่ได้เป็นคนบอกคนที่เขามาทำกิจกรรมอะแล้วบอกสองปีหนูยังดมของป้าอยู่เลยบางคนบอกเนี่ยสี่ปีแล้วนะอยู่ยังใช้อยู่เลยเราไม่ลองให้ดมอยู่สองปีสี่ปีก็มาบอกเรา
เย่
กลิ่นเหมือนกันหมดป่ะ
อ่ะอันนี้เท่าไหร่นะครับ
เหมือนกันค่ะ
กินเดียวกันอะ
อันนี้หกสิบเก้าบาทคิดหกสิบ
อ๋อหกสิบเก้าบาท
อันนี้เป็น แห้งหนึ่งแห้งตัวนี้
นี่ตัวอะไรคะ
อืม
ยิ่งดมยิ่งหอมยิ่งนานยิ่งหอม
เด็กหัวจุกเด็กหัวจุก
อื ม
แกะ
แล้วของเราเป็นสมุนไพรแท้
เด็กแก่
เอากลิ่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ๆกินเดียวกันค่ะ
หอมดี
ต้นต้นไหนดีอะ
อ่ะ แล้วจะดิเอา